อร่อยอ่ะพี่กวางมานี่อร่อยอ่ะ
อร่อยกว่าปลาหมึกบางร้านอีกอะ
เอาละจ้ะเจอกันอีกแล้วที่ตลาดโรมันที่เก่าที่เดิมมันยังมีร้านที่อร่อยมากๆนะคะที่ยังไม่ได้รีวิวไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาตามเก็บกันนะคะ ลุยอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่คนเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเขาเป็นร้านไก่ทอดแล้วก็ข้าวหมกไก่ปะ ชิ้นละ25ใช่ไหมคะ3ชิ้น70เนี่ยค่ะร้านเขามีทั้งไก่ทอดแล้วก็ข้าวหมกไก่ด้วยนะคะ ของเขา5ร้านแท้ๆเลยนะก็ขายดีมากขายดีมากๆมาทีไรคนเยอะทุกทีไปกันต่อลุยอยากกินยากิโซบะจ้ะอันนี้เขากล่องละแค่40 บาทมีหลายหน้าให้เลือกเลยนะคะ I love ปูอัดปะ เอาเนี้ยอันหนึ่งนะคะ นี่จ้าข้าวแต่นนะคะ นี่ชอบแบบน้ำตาลเยอะๆหวานร้อย ชอบมากแล้วเขาราดน้ำตาลใหม่ๆเลยนะ ได้แล้วชอบกินมาก กำลังอุ่นๆเลย ไปกันต่อ หิวน้ำโดพามินตกแล้วแวะเติมหวานนิดนึงขอชาไทย1แก้วค่ะร้านนี้ชาเข้มข้นมากเด้อ ร้านชื่อชาใต้ชามันหอม เขามีทั้งกาแฟชาไทยชาเขียวโกโก้มาแล้วจ้าเติมหวานให้กับร่างกายแต่ของเขาหวานกำลังดีเด้อ หอมกลมกล่อมมากเลยอะ30 บาทดูดิ30 บาทเท่านั้นอะไปกันต่อ เติมหวานด้วยน้ำแล้วเรามาเติมหวานด้วยขนมกันต่อแกดูเค้กสิเขายกร้านเค้กมาไว้ที่ตลาดโอ้โห เยอะมาก นี่เป็นอีกร้านหนึ่งเป็นเมนูที่ค่อนข้างหาทานยากในตลาดทั่วไปนะคะกุ้งแพ3ชิ้น20เองอะ ถูกมาก แกมันร้อนมาก อร่อยมากไปกันต่อตามมานะ แกวันนี้ตัวแตกอีกแล้วนะ นี่แค่ส่วน <laughs> ยังเหลืออีกหลายล็อกไปกันต่อ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่พลาดไม่ได้เวลามาตลาดนี้นะคะหมูย่างจิ้มแจ่วนะคะมาทีไรก็คือคนเยอะทุกทีเลยนะคะเดี๋ยวเราไปสั่งกัน ข้าวหน้าคอหมูย่างเดี๋ยวจะกินเลย แกดู40 บาทแล้วหมูย่างจึ้งๆอย่างนี้ อร่อยมาก ไปกันต่อ เฮ้ยร้านนี้น่ากินมากสปาเกตตี้ใดๆเราไม่ต้องไปถึงร้านอาหารตลาดก็มีลุยวิ ขี้เมาน่ากินมากเลยอ่ะเหมาะกับเราหมายถึงผัดขี้เมา หนูเอาขี้เมากล่องหนึ่งนะคะ โซยสักหน่อยเราชิมไส้กรอกก่อนเลย รสชาติดีอ่ะเข้มข้น30 บาทก็อร่อยได้อ่ะไปกันต่อ I love มะม่วงกับน้ำปลาหวานเฮ้ยเขามีให้ชิมด้วยนะอันนี้กะปิหวานใช่ป่ะพี่
หวานครับ
อิ่มแล้วกลับบ้านได้ปะ เอากะปิค่ะเอาจริงชอบสองอย่างแต่ชอบกะปิมากที่สุด35 บาทเองแกเซตเนี้ยน้ำปลาหวานและมะม่วงครบเซตจบขอบคุณนะคะ เราเป็นคนแพ้เส้นเราเจอผัดไทย25 บาทจ้าเขาผัดใหม่ๆหน้าร้านเลยนะคะหูฉ่ำมาก
คุณมาใครอะคุณมาใคร
หู เข้มข้นมากเลยอะไปกันต่อ เจอของทอดเราก็แพ้สิคะชูโรสนะคะเมื่อกี้พี่เขาเรียกชิมฟรีได้นะคะเขามีวางให้ชิมด้วยนะคะนี่จิ้มเบะจิ้มเบะ
ร้อนนะคะ
ร้อนร้อนจริงร้อนจริง กรอบเกลียวเคียวโปเต้กรอบเกลียวเชียวชูโรสเฮ้ยถูกแล้ว อร่อย เอาชุดหนึ่งพี่เอาจริงๆนะในแต่ละอาทิตย์อะร้านจะไม่ค่อยซ้ำกันนะคะร้านมาใหม่เยอะมากทุกอาทิตย์ที่มาเดินอะอีฟก็จะเห็นร้านใหม่ๆตลอดเลยนะอย่างเช่นร้านนี้ เห็ดย่างจากร้านนี้ ก็แบบว่ามาเดินทุกอาทิตย์เนี่ยก็จะมีร้านใหม่ๆวนเวียนเข้ามาก็เหมือนกับว่ามาเดินแต่ละอาทิตย์ก็ไม่เบื่อ มาแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ยปกติเป็นคนไม่กินผักนะเหมือนกินปลาหมึกเลยอะมันกรุบๆอะ อร่อยอะ เหมือนกินปลาหมึกเลยอะ
ใช่หรอมันขนาดปลาหมึกเลยอ่ะเดี๋ยว มันอร่อยกว่าปลาหมึกบางร้านอีกอ่ะ
อร่อยอะ เฮ้ยอร่อยอะเซอร์ไพรส์อะเอาจริงไม่เคยกินนะเขามีหลายรสชาติมีเทอริยากิมาล่าซีฟู้ดอะไรใดๆลองมาเลือกสายรักสุขภาพนี่ตอบโจทย์นะฝากร้านนี้จ้ะ วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเรากินไปกี่ร้านวะวันนี้เยอะมากจำไม่ถูกเลยวันนี้เราก็พยายามกินให้ได้หลายๆร้านแล้วนะคะแต่ก็ยังเหลืออีกหลายร้านซึ่งตลาดเนี้ยของเยอะมากๆของอร่อยของดีราคาถูกนะคะก็อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะทุกวันพุธที่อีฟชอบมาทุกวันพุธเพราะว่าวันพุธของมันจะเยอะสุดตอนเย็นนะคะจริงๆเขามีวันเสาร์ด้วยอาจจะของไม่เยอะเท่าวันพุธแนะนำให้เดินช่วงประมาณ5 โมงเป็นต้นไปแดดร่มลมตกกำลังดีอากาศกำลังโอเคนะคะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย